หมอคะช่วยดูใบเฟิร์นกับนายด้วยค่ะผมพูดตรงๆว่าบางทีที่ผมดูดวงเรื่องความรักเนี่ยถ้าผมมองว่าคู่ไหนเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยหรือค่อนข้างยากอะผมจะไม่ค่อยทาย คุณสังเกตเลยผมจะตอบเสมอว่าดีขึ้นครับสู้ต่อไปนะครับเดี๋ยวก็ดีขึ้นบางคนผมตอบไปนะกลับมาบอกว่าไม่เห็นดีขึ้นเลยอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็คิดในใจให้กูพูดความจริงมาละทายเขาว่าจะตายทายว่าเขาจะเลิกกันทายว่าเขาจะมีปัญหาอย่างเงี้ยผมไม่ชอบทายผมรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์มันไม่สร้างสรรค์อ่ะมันเหมือนการได้ดีบาง ของคนอื่นอ่ะคุณนึกออกไหม
เชื่อว่าช่วงนี้หลายคนยังคงเกาะกระแสวงการบันเทิงนะคะ จับตาคู่รักใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและนายณภัทรล่าสุดเลยค่ะโหรลักยิ้มออกมาตอบคำถามชาวเน็ตนะคะ หลังจากที่ถูกขอเข้ามาว่าให้ช่วยดูดวงสองคนนี้หน่อย จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันค่ะ กลายเป็นประเด็นเมาส์สนั่นเมื่อมีกระแสข่าวลือคู่รักข้าม friend zone จะกลับไปโหมดเดิมแล้วหรือไม่สำหรับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์และนายณภัทรเสียงสมบุญเลิกรากันแล้วหลังจากกลับมาจากทริปสวิตเซอร์แลนด์อีกทั้งอินสตาแกรมของฝ่ายหญิงเพิ่งจะโพสต์ภาพเวิร์กช็อปการแสดงและเขียนข้อความเศร้าแหลกสลายมันเป็นแบบนี้นี่เอง ทั้งนี้ใบเฟิร์นได้มาร่วมงานอีเวนต์ True ทั่วไทย True Power Soft Power ที่เจ้าตัวมาในฐานะ brand ambassador และนักข่าวได้ตามไปสัมภาษณ์เรื่องนี้ซึ่งงานนี้ก็มีการแจ้งไว้ว่านางเอกสาวไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้โดยหลังเสร็จงานและกำลังจะเดินทางกลับใบเฟิร์นได้ไหว้ทักทายผู้สื่อข่าวและเอ่ยขอโทษที่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ซึ่งบอกว่ามีงานต่อครั้งหน้านะคุยยาวๆเลยยิ่งสร้างความสงสัยให้เหล่าบรรดา FC ว่าความสัมพันธ์เป็นตามข่าวลือจริงหรือไม่ ทางด้านหมูพิมพกาเสียงสมบุญหรือแม่หมูอดีตนักแสดงสาวคุณภาพคุณแม่ของพระเอกหนุ่มนายณภัทรก็ได้มีการเคลื่อนไหวบนพื้นที่ Facebook ผ่านการอัปเดตข้อความในช่องแนะนำตัวซึ่งมีเนื้อหาคล้ายเป็นการแบ่งปันมุมมองความคิดทัศนคติการใช้ชีวิตโดยมีใจความว่าอยู่ในลู่ของตัวเองอยู่อย่างสงบไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครเธอไม่จำเป็นต้องบอกเรื่องราวของเธออีกต่อไปแม้ว่าเธอได้ยินข่าวลือที่พูดถึงเธอในเวอร์ชั่นที่ไม่จริงก็ตามปล่อยผ่านมันไป ล่าสุดโหรลักยิ้มได้ออกมาตอบคำถามโซเชียลหลังชาวเน็ตขอเข้ามาว่าช่วยดูใบเฟิร์นกับนายด้วยทำให้โหรลักยิ้มระบุว่าถ้าตนเองมองว่าคู่ไหนค่อนข้างเหนื่อยหรือค่อนข้างยากตนเองจะไม่ค่อยทายดวงบางคนแก้ยากตนเองก็อึดอัดที่จะตอบแต่สำหรับดวงแน็กกับกามินที่ตนเองพูดถึงเพราะรู้ว่าดวงแก้ได้ตนเองชอบทายเรื่องที่มันแก้ไขได้คำว่าหมอดูในมุมมองคือผู้รักษาเช่นทายเขาว่าจะตายทายว่าจะเลิกกันว่าเขาจะมีปัญหาตนเองไม่ชอบทายเพราะรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์ไม่สร้างสรรค์
หมอคะช่วยดูใบเฟิร์นกับนายด้วยค่ะผมพูดตรงๆว่าบางทีที่ผมดูดวงเรื่องความรักเนี่ยถ้าผมมองว่าคู่ไหนเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยหรือค่อนข้างยากอะผมจะไม่ค่อยทายหรือว่าใครที่มาคอมเมนต์ถามเกี่ยวอะไรกับดวงแบบหนูจะดีขึ้นไหมคะหนูจะสบายไหมคะคุณสังเกตเลยผมจะตอบเสมอว่าดีขึ้นครับสู้ต่อไปนะครับเดี๋ยวก็ดีขึ้นบางคนผมตอบไปนะกลับมาบอกว่าไม่เห็นดีขึ้นเลยอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็คิดในใจให้กูพูดความจริงมาละผมดูเริ่มดูยาวนะอ๋อคนอย่างมึงจนตลอดชีวิตไอเราก็จะไม่จะตอบไงเนี่ยออกวะเพราะฉะนั้นดวงบางคนมันแก้ยากเราก็อึดอัดที่จะตอบเนาะสมมติอย่างเรื่องความรักนะให้อย่างดวงน้องแน็กอย่างน้องกามินอ่ะผมพูดถึงเพราะอะไรผมรู้ว่าดวงนี้แก้ได้แต่เขาต้องอดทนนิดนึงนะต้องสู้กันหน่อยนะใช้เวลาประมาณ1 ปี เพราะว่ามันถูกคนถูกที่แต่มันจะผิดเวลาไปหน่อยแค่นั้นเองเลยผมอ่ะมันก็ชอบทายเรื่องที่มันแก้ไขได้ คำว่าหมอดูเนี่ยในมุมมองผมคือผู้รักษาเช่นทายเขาว่าจะตายทายว่าเขาจะเลิกกันทายว่าเขาจะมีปัญหาอย่างเงี้ยผมไม่ชอบทายผมรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์มันไม่สร้างสรรค์อ่ะมันเหมือนการได้ดีบาง ของคนอื่นอ่ะคุณนึกออกไหม
ทั้งนี้โหรลักยิ้มยังบอกอีกว่าถ้าตนเองรู้สึกว่าเรื่องไหนถ้ามันยากลำบากไปไม่รู้จะแก้ยังไงก็จะไม่ค่อยทายเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เชียร์ก็ลุยกันเต็มที่หรือแม้แต่ความรักเราเองเราก็ต้องทำให้เต็มที่หมอดูจะบอกว่าใช่คู่กันหรือไม่ใช่คู่กันเราก็ต้องทำให้เต็มที่ชิบหายช่างมันได้เจอกันถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลแล้วที่เหลือเป็นบาปเป็นกรรมอะไรก็ค่อยว่ากัน
แล้วสมมุติคนนี้แข่งกับคนนี้ใครจะชนะอ่ะถ้าเขามีปัญหาเรื่องความรักอย่างพี่นวิจูอ่ะจะแก้ยังไงให้เขาสามารถกลับมารักกันได้อันเนี้ยเรียกว่าหมอแปลว่าผู้รักษาไงนึกออกไหมฉะนั้นนะถ้าเรื่องไหนที่ผมรู้สึกว่า ยากว่ะ มันจะลำบากไปไม่รู้จะแก้ยังไงผมก็ไม่ค่อยทายหรอกนะเพราะฉะนั้นครับสำหรับใครที่เชียร์ก็ลุยกันเต็มที่เราก็เชียร์กันเต็มที่ทำให้เต็มที่หรือแม้แต่ความรักเราเองนะเราก็ต้องทำให้เต็มที่หมอดูจะบอกว่าใช่คู่กันไม่ใช่คู่กันยังไงเราก็ต้องทำให้เต็มที่นะครับชิบหายช่างมันได้เจอกันแล้วถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลแล้วที่เหลือเป็นบาปเป็นกรรมอะไรก็ค่อยว่ากันนะครับถ้าวันหนึ่งมันไม่ไหวจริงๆมันถึงตอนจบก็ให้อภัยกันนะครับไม่สร้างปัญหาต่อกันสุดท้ายแล้วนะครับไม่ว่ายังไงก็ตามนะจะดีจะร้ายก็ศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม
ก็น่าจะชัดเจนในความหมายนะคะไม่ทำนายเท่ากับว่าทายแล้วแต่อย่างไรก็ตามค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รักให้จับมือกันผ่านพ้นในทุกๆวิกฤตไปให้ได้นะคะทำให้ดีที่สุดเพราะชีวิตเป็นของเราเองทำตามที่โหรลักยิ้มแนะนำก็ดีนะคะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ